ทัวร์ลงหนักมากหมออ๋องเบิกเงิน 1.3 ล้าน พาสสก้าวไกลไปสิงคโปร์ ได้มีการรายงานมาว่าในช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กันยายนนี้ นายปฏิพัฒน์ สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 และคณะรวม 12 คน มีกำหนดการเดินทางเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ โดยระบุวัตถุประสงค์ว่าเพื่อศึกษาดูงานด้านระบบสารสนเทศ การประชุมของรัฐสภาแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ การบริหารการจัดการแรงงานของคนไทยในสิงคโปร์ และการจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนของสิงคโปร์ โดยในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติการเดินทางเมื่อวันที่ 12 กันยายน 2566 และเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้อนุมัติงบประมาณเป็นเงินจำนวน 1,379,250 บาท ทั้งนี้ภารกิจการเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ของนายปฏิพัฒน์และคณะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง โดยมีสสหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามีการตั้งเรื่องอนุมัติอย่างเร่งรีบ โดยไม่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการแผนและงบประมาณของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร อีกทั้งยังเป็นห้วงเวลาใกล้สิ้นปีงบประมาณ 2566 ที่ต้องรีบเบิกจ่ายงบประมาณที่ยังเหลืออยู่หรือไม่สำหรับรายชื่อคณะผู้ร่วมเดินทาง 12 คนนั้นมี 7 คนที่เป็นสส ประกอบไปด้วยนายปฏิพัฒน์ สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ในฐานะหัวหน้าคณะ 2. นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล 3. นายวรภพวิริยโรจน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล 4. นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล 5. นางสาวพิมพิชา ชัยสุภกิจเจริญ สสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล 6. นางสาวทิศรัตน์เลาหพล สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล และ 7. นายสรัญ ทิมสุวรรณ สสเลยพรรคเพื่อไทย ที่เหลือ 4 รายนั้นเป็นข้าราชการสังกัดสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติภารกิจติดตามคณะ ส่วนอีกหนึ่งรายมีชื่อของนายไกลก้อง วิทยาการ อดีตนายทะเบียนและผู้ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ที่อยู่ระหว่างการตัดสิทธิทางการเมือง ซึ่งระบุว่าเป็นผู้ติดตามของนายปฏิพัฒน์และออกค่าใช้จ่ายเอง ทั้งนี้งบประมาณจำนวน 1,379,250 บาท แบ่งเป็นค่าบัตรโดยสารเครื่องบินสายการบินไทยไปกลับกรุงเทพสิงคโปร์ 438,750 บาท ค่าเบี้ยเลี้ยง 120,400 บาท ค่าเช่าที่พัก 425,000 บาท ค่ารับรอง 200,000 บาท ค่าของที่ระลึก 30,000 บาท ค่าเช่าพาหนะในต่างประเทศ 150,000 บาท ค่าธรรมเนียมจัดทำหนังสือเดินทางราชการ 11,000 บาท และค่ายานพาหนะขนสัมภาระเดินทางไปกลับท่าอากาศยาน 4,000 บาท งบประมาณที่เบิกจ่ายสำหรับสสอยู่ที่คนละ 14,650 บาท แบ่งเป็นค่าบัตรโดยสารเครื่องบินไปกลับ 51,250 บาท ค่าเบี้ยเลี้ยง 4 วันวันละ 3,100 บาท รวม 12,400 บาท ค่าที่พักพักเดียว 50,000 บาท และค่าจัดทำหนังสือเดินทาง 1,000 บาท ส่วนของนายบดิพัฒน์นั้นมียอดจ่ายรวม 494,650 บาท โดยได้สิทธิ์ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าเบี้ยเลี้ยง และค่าที่พักเท่ากับสสคนอื่น แต่มียอดเพิ่มเติมในส่วนของค่ารับรอง 200,000 บาท ค่ายานพาหนะ 150,000 บาท และค่าของที่ระลึก 30,000 บาท ขอขอบคุณสยามนิวส์